นะต้องเก็บตังค์ไปซื้อเกวียนล่ะ
วันนั้นเคยที่ท่านไปตัดไม้มาหรือยัง
อ๋อจริงๆเกวียนขุดเอาก็ได้ครับ
ไปมาแล้วน่ะ
ไม้ที่มี
จริงๆเกวียนขุดเอาก็ได้นะ
ตอนตรวจไม้เหรอ ผ่าน QC น่ะไม่มีปัญหาอะไร แต่ตอนตัดบางทีก็เจอขวานทองคำบ้าง เจอขวานบิ่นบ้าง ตัดอยู่นั่นแหละไม่ขาดซักที
อ๋อ
ใช่แต่มันต้นไม้
วันก่อนมีคนตัดไปตัดมาเจอสปริงฟิลด์กระบอกนึงอะ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่มี
ไม่มีไม่มี
เอ้าไม่มีเหรอ อ๋อ
<laughs>
วันนู้นอาทิตย์ก่อนนะข้าตัดไม้
ขุดอย่างมากก็ได้เศษขนมปัง
ข้าตัดไปตัดมาเจอริชาร์ด
วันก่อนข้าตัดไปตัดมาเจอท่านนรินทร์น่ะ
เอา
ผุดออกมาโบ๊ะเลย
ผีต้นมะขามปะเนี่ยท่าน
ถ้าว่ามันอยู่ที่โชคนะวันก่อนข้าขุดไปยังได้เกวียนเลยใช่ไหม ท่านจักราบาบา
เป็น ท่านได้เกวียนด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ว่าแต่ว่าเมืองเรานี่
ข้า
มีจับคนพูดปดไหม
ขุดไปเปิด
<laughs>
มาได้ท่านนรินทร์กี
ไปอยู่ในคุกเลย10 ชั่วโมง
ทั้งกีบเลยครับ
ท่านจักราบาบาท่าน ทำไมคอท่านแหบขนาดนั้นน่ะ ท่านพอปรับวอลลุ่มคอท่านได้ไหม
ไป
อ๋อได้ได้ได้
โอเค
ข้ากลัวเมียด่านะ
โอเคขอรับ
มาล้อเฮ้ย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 พูดดีๆนะพูดดีๆนะ
อะไรนะอะไรใครด่านะ
เฮ้ย
ข้าแวะมาล้อก่อนโห
ทำไม ทำไมถือขวานอย่างเท่เลยอ่ะต้องถือใส่มือเลย
เสียสละชาติ หลบนะหลบหน่อยข้าจะไปทำงานที่ข้ารัก
ดู อ๋อ นี่ขวานอย่างเท่อะ ผมคิดออกแล้ว ข้าคิดออกแล้วข้าจะไปจ้างช่างแกะสลัก ขวานน่ะ เป็นขวานแบบ
ฉลักขวาน
ใจขวานมี skin น่ะ เดี๋ยวข้าจะเอามาขายใน
โอ้โห
RICHTOWN Store แหละ
โอ้ยตายเลย
เนี่ยผมเอาเลย skin เนี่ยแบบ ขวานคิตตี้อย่างเงี้ย ขวานรูปแมวเลย อ๋อตัด โจ๊ะ ตัด โจ๊ะ โอ้ตัดสองที โอ้ย โอ้ยฟิต ฟิตตะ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  ตะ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  ตะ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  เดี๋ยวสแกน รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสักครู่
ขยับ
ใช่ท่านอย่าขยับตัวนะท่าน
ไม้คุณภาพดีผ่าน นี่เห็นไหมมันเป็นเทคนิคค่าขยับนิดนึงไม้ค่าคุณภาพดีเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ขุด5 รอบ รอบนี้ไม้ทองคำแล้วแหละ เดี๋ยวผม
ว่าแต่ว่าตอนกลางคืนมันมีหมาป่าไหมท่าน
คุณไม่อยู่นิ่งไม่สามารถตรวจสอบท่อนไม้ได้เอา เกมคุณภาพอะทีมงานคุณภาพมีการดักด้วยนะแบบกลัวเราวิ่งไปหาที่อื่นนะไม่ธรรมดา อืม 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 ไป ไป ลุย ลุย ขยันเข้าเจ้าพวกคนงานขยันเข้าเจ้าพวกคนงานเหมืองเฮ้ยไม่ใช่เหมืองคนงานตัดไม้ เข้าคิวเลยครับเข้าคิวเลยครับ เข้าคิวนะครับ
เข้าคิวก่อนนะ
เข้าคิวครับ
ข้าหนักอ่ะแป๊บนึงนะรอก่อนโอ้โหไม้ข้าไม่ผ่านโอ้โห โอ้โหไกลด้วย
ไปนะ อย่าเอ้ย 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 โอ้โห6 ครั้ง7 ครั้ง8 ครั้ง9 ครั้ง10 ครั้ง กูไม่ได้ไม้สักทองแล้วมึงน่าสู โอ้โห11 ครั้ง
ทำไมไม้ไม่ผ่านอีกแล้วเนี่ย
เมื่ อกี้ข้าต้องจามขวานถึง11 ครั้งเลยนะ
โอ้ถ้าทางจะเป็นไม้เนื้อดีนะท่าน
เท่ถ้ารอบนี้ถ้าไม่ใช่
โอ้ท่านขยับท่านขยับ
ไม้สักทองนะข้าจะไปเผากระท่อมมัน
โอ้โห
ไม่ว่าน่าจะตรวจไม่ได้มั้งท่านขยับตัวเมื่อกี้
อ๋อ
หรือเปล่า
ไม่ใช่ข้าตรวจไปแล้วมันได้แล้วแต่ข้าไปตัดมา11 ครั้งอ่ะ นี่ไงไม้ข้าผ่าน3 รอบเลย
ทางเกาะเขารับซื้ออยู่นะตอนนี้
อ๋อ
สงสัยมีแผนจะแปรรูปไปทำอย่างอื่น
อ๋อ น่าจะไปสร้าง หอกระโดดอะมั้ง
กระโดด
ไม้มันชิ้นละ 0.5 แล้วผลไม่ได้เป็นร้อยเลยเหรอโอเคแจ๋ว อย่าอู้เจ้าพวกคนงาน ลุย ลุย
ใครจะตัดขาดก่อนกัน
ลุย
ที่สอง
3
สามยังอีก
4
ยังเอ้ย
5 เอ้ย
ห้า สี่เอา
ไปแล้ว ตัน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  ตัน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  ตัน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 ต่อคิวเลยครับต่อคิวเลยครับ ไปกัน
ไปกันเถอะ
เดี๋ยวข้าต้องบอกเลิกสัญญาค้าไม้ยังไงหรือว่าเดินไปได้เลย
ไปนะ
อ๋อไม่ต้องแล้วเดินไปได้เลย
อ๋อโอเค
เออท่านพาไปดูคอนโดหน่อยได้ไหมข้ายังไม่เคยเห็นเลยอะริมทะเลน่ะ
ได้ใช่
โอ้
ท่านติดต่อผู้ขายให้ข้าหน่อยสิ
ใช่ข้าอยากได้สักห้องอะแต่ว่าชั้นล่างๆก็ได้นะข้าไม่มี
ขายเหรอ นายหน้ายังนั่งเรือมาไม่ถึงน่ะพอดีส่งลูกน้องมาทำคอนโดแล้ว